ทุกคนวันนี้เนี่ยมาอยู่กับอาอุ้มอีกแล้วนะคะ
Oh, this bitch.
อะไร ลงเมื่อวานอัดคลิปนะ อีสัตว์แม่งไม่มีเสียงกูก็เลยแบบโอ้โหอีห่า อยากตบอยากตบ อยากตบมาก แล้วตัดเข้าไปในเกมเลย
มึงกูตกใจ
ทุกคน เริ่มเกมแล้วโอ้ my god เล่นอะไรดี อีเป็นเอา ว่า
The glass fairyland will always stand
กูจะ
อีตอนนับห้า
นับด้วยสิ่งศักดิ์
tall above the nine heavens.
นับสี่ อยากเล่นยีน่าจังเลย
เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครงั้นหรือ
Heavenly mandate,
นี่คือ skin ที่เราได้เกื
divine insight.
อบจะได้ซื้อนะ แต่พอดีตอนนั้นเราชอบลอเรียลเราก็เลยซื้อ skin ลอเรียลมากแล้วอ่ะตอนนั้นบ้านแบบ เออกูซื้อ skin ยีน่าดีกว่า บึ้มอ่ะในเมื่อเราไม่ได้เล่นเราก็มาเล่นหน่อยแล้วกันเนาะ ดูดิ อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
พี่ดันออกบวกบ็อกซี่ กูแทงแม่ง
เดี๋ยวนะลืมไปปิด มาเริ่มเกมมาเจอตัวอะไร ฝั่งเรามีโอ้โห ฝั่งเรามีเพนอเลสเตอร์ลาวิวยีน่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ขึ้น
กลางน่าจะมาออกเหมือนเดิม
Dare not neglect it.
ซึ่งเราเจอโอเค
Yin Yang never
ไป
ดูก่อน
เมนทำได้
But for some reason,
โอ้ลาวิวกูจะตาย
consider is never.
หยุดเล่น
ยา
หลายรอบแล้วอีสัตว์หลายรอบแล้ว
หัว เก
Preparation,
ตีสี่กูตอดให้แล้ว
granting us divine power.
เฮ้ย
Attack
รอกูเวล
the
Life does not. Oh my God. Oh my God.
สี่เลย
vanquishing demon.
ดูดิอีสโล พ่อแม่สั่งสอน
We dare not neglect it.
เกม
มาอยู่ในป้อมกู ป้อมไป
Good omen.
มาสิ
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
An ally has been defeated.
อุ้ยเชี่ย
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ถอย
เฮ้ย
ได้เลย ถอย
อี
กูคาดหวังมึง
Your team has destroyed a tower. An ally.
Yeah, boy.
สวย ดอกคู
That's suspicious.
อุ้ย
You must be diligent and hardworking. Never slack.
ไม่ได้ ไม่ได้อย่างแรงไม่ได้อย่างแรง
กูจับกูจับกูจับ
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน
มา
พี่ฟังก่อน ฟังก่อน ฟังก่อน ฟัง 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 ฟังกูบอกให้มึงฟังกูก่อน
Yeah, boy.
คือมันเลิศเกินไป เข้าใจ
เดี๋ยวนี้โชคมาหลวดกล้องมากคือที่ตัวกล้องเลย
อุ้ย นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
And cold envelop.
ช่องมีพุซี่ไอบาด้วยเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเล่นยูเกีย map สร้างเรือ Grow a Garden อะไรกัน 6 PM ไม่เอา cast เกมตัวเนี้ยไม่ได้นะ
เจอบ้านนะขึ้นมาเปลี่ยน
บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเตรียมเขาแจก skin ให้เล่นแล้วไปเล่นกันเยอะๆนะคะ เรื่องหาอะไรตรงนี้แม่ง4 ทุ่มแล้วเนี่ยใครนอนก็ตื่นขึ้นมาก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ